ส่งลงมาลองนะแล้วก็ลาตรงนู้นเลยเว้ยโชว์พุงโชว์พุงเฮ้ยลบก็ไม่ทันเดี๋ยวถอยก่อน เดี๋ยวถอยก่อน
เดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่ take สอง take สองมา take สองมานี่ระบำแขกโชว์พุง
เนี่ย
ระบำหน้าท้อง
โดนพระเอกแซววันเนี้ย
เออ
ฮะวันนี้โดนพระเอกแซวเลย
ระบำ ชวนระบำหน้าท้องไปหนึ่งทีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอล้อหมุน เอา
เขา
พระเอกแซวไอ้พระเอก
โชว์ระบำหน้าท้องไงเมื่อกี้อะ
ทีเลยนะ
เขาโชว์ระบำหน้าท้องอยู่เมื่อกี้เนี่ย ระบำแขกระบำแขก วันนี้ไม่เจอนี่รอเลย
ช่องนี้ดังสุดแล้วตอนนี้แอบ ติดวงดังเนี่ยจำได้อยู่คนเดียวอ่ะช่องนู้นจำไม่ได้ที
นี่วันนี้ ด้วยก่อนนะวันนี้เรียกถูกแล้วนะ วันนี้เรียกผมถูกแล้ว
ตามติดวงดังเนี่ย
นี่อ่ะ โอ้วันนี้เป็นไงบ้างคนเยอะแล้วเนี่ยชลบุรีเนาะ
คนเยอะสนุกดี
คนเยอะ
ขอบคุณพี่น้องชาวชลบุรีมาก น่ารักมากทุกคนนะครับ
ครับผม
ชลบุรีนะครับ
แล้ววันนี้พ่อไปนอนไหนเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
บางแสนเนาะไปบางแสนนั่งชิวบางแสนนะ
ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะพาไปไหนพ่อไม่รู้ที่มาเลย
เฮ้ย พี่แนทวันนี้โสดหนุ่มโสดสองคน
ใช่
ขับผ่านแยกกาแล็กซี่ขับผ่านดีๆนะ ก่อนลงบางแสนนะ
คุยไปมาแน่พวกนี้ติดตามวงดัง
นี่พรุ่งนี้ ผมยังไม่รู้จะไหวป่ะเนี่ยผมไม่ได้นอนเลย
ไปเปล่า สองช่องเลยเนี่ยกำลัง
นี่
เนี่ยพ่อจะไปไหนเนี่ยเอ้าพ่ออยู่แถวนี้นี่มันตรงนี้
ดังเลยตอนนี้ ใช่
เอาไม่ไกลนี่
40 โล
ได้นอน
แน่นอน
ไม่ต้องขับรถไกล
ก็ยังไม่รู้ว่าเขาไปนอนที่ไหน
เดี๋ยวพ่อบอกขับผ่านแยกกาแล็กซี่ก่อน
ใช่ยังไม่รู้
ไม่ใช่ ไปเที่ยวชายหาดบางแสนนะทุกคนเราไปแวะกาแล็กซี่แล้ว
ไปลุยหาดบางแสนกัน
ช่วงนี้น่ารักช่วงนี้น่ารัก
ใกล้ๆเลย
นี่ น่ารัก
น่ารักเลย
พ่อเขาน่ารักนะเขาแชร์ให้ด้วยบ่อยนะ
แชร์เรื่อย
นี่
เริ่มจำได้แล้ว
นี่
จะปีแล้วเนี่ย
จะปี
ติดตามวงดัง
เอ้าตามติดวงดัง
ตามติดวงดำวงดัง จำได้แล้วจำได้แล้ว
โอเค นี่แล้วก็ศิลปินกันเสียรอพ่อก็รอพี่แนทอยู่
ใช่รออยู่
ดีนะมีงานแบบไม่ต้องไปแบบไกลมากนะ2 วัน
มาสาย
มันก็
3วันเจอกัน
เดียวกัน
ต้องมีบ้างแบบกระโดดมั่งไม่กระโดดมั่ง
ก็เห็นมีอยู่นครปฐม2 วันเนี่ย
นครตรงกำแพงแสน
ของใครพ่องานนั้นอ่ะ2
อ๋อกำแพงแสน
ใช่ของ
วัน
กำแพงแสนเนี่ยใกล้เลย
ผู้ใหญ่จอม
ผมว่าคุณอยู่ผู้ใหญ่จอมวัดนั่นน่ะบอกมีหมูอยู่ว่าของผู้ใหญ่จอมจำได้
เราก็ไป ช่วยเหลือเขาอะเพราะว่าเขาก็เป็นผู้มีพระคุณ
เหมือนเดิมนะที่บอกว่า
ลูกรักลูกรักลูกรัก
ตั้งแต่ยุคสมัยรุ่น10
ใช่
ปีนะ
ใช่
ลูกรัก
รถเราลงรถหกล้อเสียเขาเอา10
เคยคุยอยู่
ลง10 ล้อมาลากให้เราได้เลยได้
จำได้เลยงานแรกที่เราไปอ่ะเละติดกลับไม่ได้
ใช่ ก็ยังบอกแล้วว่าเจ๊ขาดทุนไหมเก็บขาดทุนไหมบอกโอเคพอได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนไปช่วยเขาแหละผู้มีพระคุณเราก็ต้องจำเอาไว้ไม่ใช่ว่าเรามีชื่อมีเสียงมีแสงแล้ว
เรียกลูกรัก ใช่ น่ารักมาก
งานที่ว่าแบบช่วยได้ไม่ได้เราไม่ช่วยเราแม่ใหม่เอาเลย
เป็นคนอื่นเขาก็มาผ่านมาทางพ่อผู้ใหญ่ปอมก็มีนะ
ใช่ ก็มีแต่ว่าบางทีเราบอกว่าไม่ต้องผ่านไม่ได้ เพราะลิเกมันเยอะ
อืม
แม่
ว่าเขาไปหา
แม่เขาขาดทุนเขายกได้ไปผ่านไม่ต้องผ่านลูกผ่านตรงเลยเพราะที่เราไปช่วยผู้ใหญ่จอม
อ๋อ เดี๋ยวจอมก็เป็นพิเศษกันเนาะพิเศษกัน
ผู้ใหญ่จอมกับพ่อกำนันกุ้ง
อืม
ที่เรา
ผู้ใหญ่ตอนกุ้ง
ใช่ที่เรา
นักกุ้งที่ว่าวัดไอ้
สะพานดำ
สะพานดำอ่ะแล้วก็ที่เราหาเราไปเล่นอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้เราเป็นลูกรักชลบุรีนะกับนายกอะนายกที่หามา3 งานแล้วก็กีหนอนเนี่ย <laughs> 2 งานแล้ว
พี่น้องก็บ่อยนะ
เนี่ยแล้วก็ที่นี่ด้วย
ใช่ใช่
อันนี้เริ่มเป็นลูกรักชลบุรีแล้วเริ่มมีคนแบบประจำแล้วนะตอนนี้
ก็มีอยู่สองคนแหละ
น่ารักมาก
เคารพนับถือเป็นลูกบุญธรรมของอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ลืมหรอกทำไมไหนเราไม่ลืม
ใช่
ไม่
เราก็จะไปเที่ยวกันนะวัดโพงาม
วัดโพงาม
นครปฐม
2 คืน
2 คืน
28 29
29
เราอยู่กำแพงแสนใกล้เลยใกล้ตรงนั้นนะใกล้บ้านโป่ง
ไกลมันโป่งนิดเดียว
ฝากรอ
เราไปบ่อย
ชมด้วย
ครับผม
เพลงใหม่เนี่ยอัดเสร็จแล้ว
เนี่ย
เขาบอกว่าจะมีเพลงใหม่
อืม
พระเอกคนซื้อ
ก็ไม่ใช่อันนี้เปลี่ยนแล้ว
เพลงแรก
เพลงใหม่แต่เขายังไม่ให้พูด
นี่
อ่า
รู้แต่ว่ามีแต่
ดนตรีเสร็จแล้วต่อเดี๋ยวรอถ่าย
เข้า MV
MV
มาลุ้นกันใครเป็นนางเอก MV เพลงนี้เนาะ
ใช่
อืม
จะถ่ายวันไหนเดี๋ยวใกล้ๆละใกล้ละ
ครับผม
ถ้าจะปล่อยก็จะปล่อยเดือนหน้าเนี่ยประมาณนี้
โอเคครับ
แต่ได้ยินชื่อว่าคงจะเป็นเพลงชื่อว่าเพลงแอบรัก
นี่ เดี๋ยวพอต้องมาแล้ววันฟังเราฟังแล้วนะแอบรักเนี่ย
ได้ฟังอย่าง
ยังเลยเขาบอกจะทำเพลงอยู่แต่เขาบอกพี่รอชมนะ แต่ว่ายังไม่เคยลองให้ฟัง
สักท่อนนี้
ได้ได้
ร้องไม่ได้
เออได้เดี๋ยวรอปล่อย teaser ก่อนแล้วก็ปล่อย teaser ก่อน
แอบรักใคร
นี่นี่
แอบรักพวก FC หรือเปล่า
นี่
แต่ถามพ่อเคยถามว่า
แอบรักนี่
ชื่อเพลงอะไรลูก
หนึ่ง
ก็ต้องเป็นเพลงแอบรัก
อืม
ปกติอะไรอย่างเงี้ยไว้รอชมแล้วกัน
ร้ายไอ้เสือร้าย
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ส่งน้องขึ้นรถ
ครับ มันก็กันอยู่นะ รอกลับพร้อมกันนะพรุ่งนี้ไปเล่นบางละมุงไม่ไกลมาก ก็อาจจะเที่ยวทะเลเที่ยวชิวๆกันก่อนก็ได้นะแล้วกลับไปแล้วพ่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นรถกันแล้วนะครับโอเคแล้วน้องนุน้องแนทก็ลาแล้วนะ
หมดเลยครับกุ้งแล้ววันนี้ก็ เป็นพยายาม
ทยอยมาขึ้นรถแล้วนะครับเปิดประตูรอแล้วพี่แนทขึ้นรถแล้วนะครับให้พ่อขึ้นรถแล้วนะครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะ
สวัสดีครับมาพี่แนทไปแล้วลุงครับ
ขอบคุณ
พ่อสวัสดีครับ
พรุ่งนี้เจอกัน
ครับสวัสดีครับเจอกันหรือเปล่า
เจอ
เจอหรือเปล่า
เจอหรือเปล่า
เจอ
เราได้งานไกลเหมือนกันวันไหวพี่แนทลานะครับสวัสดีครับ
เอานั้นไป
นุ่นก็จอดรอกันอยู่นะ พี่นุ่นนะครับ พี่นุ่นพี่นุรถจะจอดรอแล้วแล้วก็พี่เราพี่เจมส์นะ
นอนนอนนอน
พี่เจมส์วันนี้ถิ่นเขาเลยนะน้องเกดใหญ่แต่ถิ่นเขาเลยพระเอกนะครับโอเคเวทีก็รีบกันอยู่นะตรงนี้ก็ทีมงานนะ มีทีมงานอีกคณะหนึ่งมารอแล้วนะก็ต้องรีบกันหน่อยโอเคล้อหมุนแล้วนะครับล้อหมุนแล้วรถพ่อไปแล้วนี่นะครับ นู่นพ่อไปแล้ว ครับไปแล้ว นะครับคลิปนี้ก็ถ้าถ่ายยาวพอหรือว่า อาจจะลงบ้านแดงให้ชมด้วยนะครับแต่เบื้องต้นก็จะลงบ้านฟ้าก่อน ประมาณ 3-5 นาทีนะเป็นที่เนเจอร์ของเรา คลิปล้อหมุน โอเคเนาะ มาแล้วเพลงมาแล้วครับขึ้นไปแล้ว
แป๊บนึงน้องนุขึ้นรถไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นรถไปแล้ว
อันนี้ก็เลยเอาไปพูดพี่เกม นะครับ โอเค เพลงไปแล้วจ้า
เดี๋ยวรอรถน้องนุ ล้อหมุนน้องนุ่นล้อหมุนนะครับ
วันนี้น้องนุ่นก็น่าจะขับเองนะน้องไทยนั่งเป็นเพื่อนนะครับ มี นะครับ เดี๋ยวตูมก่อนตูมไม่ดูนี่ก็จบขึ้นแล้วนะครับ
มันหันไปไม่ได้หันไปได้ยัง
น้องนุ่นจะเป็นคนขับเองนะวันนี้น้องไทยนั่งเป็นเพื่อนด้วยนะก็ไม่ต้องกลัวนะครับ
ยังหันไม่ได้ยังหันไม่ได้
พรุ่งนี้ไม่ไกลมาก ไม่ไกลมาก
อ่ะ
ไปเลย
ออกจาก16ก็ได้
โอเคบ๊ายบายนะครับ มาลากันทุกคนแล้วนะเดินทางกลับพี่เติ้ลก็ไปด้วยนะพี่เติ้ลอยู่นู่นนะพี่เติ้ลกับพี่เบิร์ตนะครับ ไปก็ไปแบบล่ำลาไปเป็นเพื่อนกันนะครับมันก็จะ อบอุ่นทุกการเดินทางนะเผื่อใครมีอุบัติเหตุหรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรก็ได้ช่วยเหลือกันนะเพราะว่าหลายคนก็เป็นน้องผู้หญิงเนาะ น้องผู้หญิงก็อันตรายเดินทางไม่ว่าจะใกล้ไกลก็มีผู้ชายไปด้วยก็จะอุ่นใจหน่อยนะครับ โอเค ไปแล้วครับทีนี้นะพี่นุไปแล้วพี่เชนขับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องท้ายนะน้องท้ายพี่นุ่น โอ้นี่คนนี้ไม่ต้องห่วงเลยพี่นุ่น ถ้าไม่ใช่ทางไกลแบบไม่ต้องกลัวง่วงนอนกับพี่นุ่นก็ขับเก่งมากนะ โอเค คนขับเก่งขับคล่องข้อดีอย่างหนึ่งของการมีรถรุ่นเดียวกันคือว่าเวลามันสลับกันขับอ่ะมันไม่ต้องปรับอะไรมานะครับก็จะค่อนข้างชิน ค่อนข้างจะชินนะ โอเคครับ ไปแล้วจ้า ตามรับชมคลิปนี้นะครับพี่โยลาไปก่อนนะส่วนพรุ่งนี้จะไปไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับตามรับชมกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ลุยมา 4-5 วันแล้วดูขอบตาดิครับ ขอบตาดำขอบตูดแล้วทุกคน <laughs> ไม่ไหวขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนการเดินทางด้วยนะที่ทำให้เราช่องเราไปได้นะครับขอบคุณมากจริงๆครับจากใจเลยขอบคุณครับ